ฉะนั้นเราก็จะแกะเลยตอนนี้หนึ่งสองสามฟึบ เย้ ก็จะมีเจ้าหญิงแล้ว ขอบคุณนะคะ ฮึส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  อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะขอบคุณนะคะพันจะดูแลเจ้าหญิงเบลตัวน้อยอย่างดี คนน่ารักมาก อุ้ยมีนี่อุ้ยมีกุหลาบด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักมาก I love อุ้ย ชื่ออะไรนะพันลืมชื่อไปแล้วน่ารักมากอุ้ย ขอบคุณนะคะ เย้ แล้วก็ มีหนึ่งอย่างเขาบอกว่า จะคุณ อ๋อไม่ใช่เขาบอกกูกูกูค่อยเปิดวันฮาโลวีนนะ เลยฮาโลวีนมาแล้วแต่ไม่เป็นไรทุกวันนี้ก็โดนเขาลอกอยู่ดี <laughs> ทุกวันควรฮาโลวีนได้ I'm sending you Halloween hugs and ghost kiss. You can't feel it but it's there. น่ารักจัง Punch นี่อุ๊ย ว้าว ว้าว อุ๊ยพวงกุญแจน่ารักมาก อยากกินอะไรสักอย่าง Happy Halloween Be my boo นี่ อุ้ยน่ารักมากอ่ะอุ้ยน่ารักมากเอ๊ะ อุ้ยพี่โอสวัสดีฮะ สวัสดี ฮาโลวีนปีนี้ขอให้ผีรักเราซะเถอะเผลอรักเราสักทีนี่ฉันจะจำมุกไปใช้ปีหน้าละมีมุกละ อุ้ยน่ารักมากวันไหนที่ต้องไปกินข้าวคนเดียวถ้าหาว่าคิดว่ามีเราอยู่ด้วย น่ารักจังเดี๋ยวพันจะอ่านนะคะคือพันจะบอกว่าพันเก็บไว้ทุกข้อความเลยนะที่แบบว่าทุกคนเขียนมาให้อะไรเงี้ยเราเก็บใส่ไว้ในแบบกล่องกระดาษของเรา แล้ว พันก็จะมาเก็บอุ้ยโคมไฟเหรอ น่ารักมาก โอเค อุ้ยแกไงอะ
ชอบชอบ เราคือ
อันนี้คืออะไร อะไรวะ <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ขอบคุณนะคะ เย่อุ้ยน่ารักมาก มีไฟอัด TikTok ละ <laughs> น่ารักจังเลย เออ ไปค่ะ เก็บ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 กลับบ้านกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ส่ง ของขวัญมาให้ นะคะ บ๊ายบาย เดินกินข้าวกัน